คำภีร์สู้ชีวิตตอนชีวิตสับสนทำอย่างไร ความสับสนในชีวิตเกิดขึ้น จะทำให้คิดอะไรไม่ค่อยออก ทำอะไรไม่ถูก รู้สึกหวาดกลัวต่างๆนานา ดังเช่น ดุกแห่งเวลลิงตันกล่าวว่า สิ่งเดียวที่ฉันเกรงกลัวก็คือความกลัวนั่นเอง วิธีการลดความกลัวและสับสนในชีวิตมีดังนี้ 1. จงพูดระบายกับคนที่เราไว้ใจ เพราะการได้ระบายออกมาจะช่วยให้เรารู้สึกสบายใจขึ้น 2. จงยอมรับความไม่แน่นอน ไม่ยึดติดกับสิ่งใด เพราะทุกอย่างย่อมเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลา เป็นสัจธรรมของโลก 3. จงขอความเห็นและแนวความคิดจากเพื่อน พ่อแม่ ลูกค้า สามี ภรรยา หรือผู้ที่เราไว้วางใจ เพราะอาจมีมุมมองบางอย่างที่ช่วยแก้ปัญหาให้เราได้ 4. จงเขียนปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ที่ทำให้รู้สึกสับสนลงในกระดาษ และลองเปรียบเทียบเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุด บางครั้งเมื่อเกิดความสับสนในชีวิตกับตนเองขึ้นแล้ว ปัญหาบางประการก็ง่ายๆ อาจจะเป็นเรื่องยาก หากมัวแต่หมกมุ่นวนเวียนกับมัน วิธีการดังกล่าวข้างต้น คงจะพอทำให้หลุดออกจากความสับสนดังกล่าวชั่วขณะ เพื่อหาทางแก้ไขด้วยวิธีที่ดีที่สุดตามเงื่อนไขของแต่ละบุคคลต่อไป